ก่อนไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเลือกแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง Your Tech for You นะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเนติอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัดหน้าจอมือถือง่ายๆ โดยไม่ใช้แอปพลิเคชันใดๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องมีก่อนที่จะลงโปรแกรมได้นั่นคือไฟล์ Apk นะครับ เดี๋ยวไฟล์ Apk ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไว้ดาวน์โหลดนำไปติดตั้งกันง่ายๆ กับมือถือเพื่อนๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้มือถือ Samsung ในการทำทำนะฮะ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็หลังจากที่ Copy Link มาแล้วเนี่ย ก็เข้า Google Chrome นะครับ นำลิงก์มาใส่ตรงด้านบนนี้นะครับ หลังจากใส่แล้วเนี่ยก็กด Enter ไปครับ จะปรากฏหน้าต่างดาวน์โหลด ตัวไฟล์ Apk ให้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกตรงคำว่าเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเห็นอยู่สองไฟล์นะครับ อยู่หน้าจอมือถือตอนนี้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดเข้ามาที่เครื่องได้เลยนะครับ วิธีคือแตะไปที่ตัวแรกนะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ มือถือก็จะทำการโหลดไฟล์ Apk ไว้ที่เครื่องนะครับ หลังจากนั้นพอโหลดเสร็จให้กดจัดเก็บไฟล์นะครับ ตัวนี้กดตกลงไปได้เลย ขั้นตอนที่สองนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน ทำการดาวน์โหลดตัวที่สองต่อนะครับ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลด รอสักครู่ครับเสร็จแล้วกดคำว่าจัดเก็บไฟล์เหมือนเดิม กดคำว่าตกลงเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าการดาวน์โหลดไฟล์ Apk เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ไปได้เลยครับ หลังจากที่เราปิดหน้าต่างเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏไฟล์ทั้งหมดสองไฟล์อยู่บนมือถือข้างบนนะครับ ให้ลากลงมานะครับ ง่ายๆเลยครับ อันดับแรกนะครับ กดคลิกเข้าไปที่ตัวที่ดาวน์โหลดดาวน์เราเราดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ คลิกเข้าไป หลังจากคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะถามว่าคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันหรือไม่ ให้ตอบคำว่าติดตั้งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งแอป ขอโทษครับ ติดตั้งไฟล์ตรงนี้ให้เรานะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับแจ้งเตือนว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ลงตัวที่สองต่อได้เลยครับ กดคำว่าติดตั้งเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราลูดมือถือลงมานะครับ ลูดมา โอเค จะให้เป็นหน้าต่างแบบแบบในตัวอย่างนะครับ แล้วก็ปัดไปทางขวาดูนะครับ ว่ามีไอคอนมาไหมนะครับ หลังจากลูดลงมาแล้วเนี่ยเรายังไม่เจอไอคอนนะครับ ให้คลิกตรงปุ่มคลิกตรงจุดสามจุดนะครับ มันจะมีตัว N ขึ้น ให้เลือกคำว่าลำดับปุ่มนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไอคอนเพิ่มขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ ด้านบนคำว่าบันทึกหน้าจอ ให้กดแช่ตรงคำว่าบันทึกหน้าจอนะครับ แล้วก็ลากลงมาด้านล่างนะครับ เลือกมาไว้ตรงที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ปล่อยนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าเสร็จสิ้นครับ แล้วเพื่อนๆลองปัดไปทางขวาอีกทีหนึ่ง เราก็จะเจอหน้าจอบันทึกหน้าจอขึ้นมานะครับ วิธีตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งก็คือกดแช่ไปคำว่าบันทึกหน้าจอก่อนนะครับ นะครับ แล้วเพื่อนๆมาตั้งค่าตรงคำว่าบันทึกเสียงนะครับ ให้เลือกคำว่าเสียงของระบบและไมโครโฟนนะครับ แล้วก็กลับได้เลย ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดในการตั้งค่าปุ่มบันทึกบนมือถือนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้แล้วก็นำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรเม้นไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำวิธีการบันทึกหน้าจอมือถือง่ายๆ โดยไม่ผ่านแอปพลิเคชันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ผมทำโปรแกรมหรือว่าทำให้จะให้สอนแบบสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อสอนเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอต้องขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ